สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสวัสดีกันสุขสุขคนนะคะ พี่น้องอ้าวช่วงบ่าย สามมื้อนี้นะคะยายบลกะบ่ได้ไปน้ำพะไยกะกินข้าวกินปลา เฮ็ดคลิปโหลดคลิปเรียบร้อยแล้วก็ลงมาจัดการกับ กรีนเฮาผักพี่น้องเข้ามาที่สวนผัก อืม มาจัดการอีหยังวะติ มาจัดการเต็มผักขยายผักพี่น้องเอ้ย ได้ข้างล่างแล้ว อันนี้ก็เต็มสั้นแล้วดอกไม้ก็ใส่แล้วเดี๋ยวกระถาง เดี๋ยวกระถางอ่าดอกไม้จะเอาขึ้นไปไว้ระเบียง หน้าห้อง ให้มันอยู่โตก่อนพี่น้องให้มันติดก่อน อันนี้ก็ เบี้ยสลัดนี่ก็พอแต้มเบิดแล้วจักสิเอาไปแต้มไว้บนใดแน่บัดนี้พี่น้อง อันนี้ก็แต้มผักกาดตัวนี้ แต้มผักกาดตัวนี้พี่น้อง กระบะหนึ่งแล้วก็ อันนี้ย่างละกระบะ สลัดแก้วกับสลัดม่วงย่างละกระบะ บัดนี้ผักอีตูนี่พี่น้อง ผักอีตูนี่ โอเคเลยเด้บัดนี้โอเคแล้วอันนี้ก็สีเอาออกอีกจัก จักกระถางสองกระถางจักสีเอาไปไว้ใส่เด้อบัดนี้พี่น้องสิปลูกไว้บันได เดี๋ยวไปปลูกไว้บันได เสียจงไว้จักสามสี่ต้นก็พอนี่นะอันนี้มันหลายนี่มันใหญ่ขึ้นมามันสิแง่กัน มันสิแง่กัน อันนี้ก็ได้เก็บกินใบแล้วพี่น้องได้เก็บกินใบใส่ลาบใส่หยังแล้ว ข้างนอกนี่ก็มีอีก ข้างนอกนี่กำลังงาม เอาปุ๋ยขี้งัวใส่ให้ เอาปุ๋ยขี้งัวใส่เพิ่น บัดนี้อันนี้ก็เกิดแล้วเด้จักสิได้กินบ่พี่น้อง เอ๊ะบนว่าด้านทั้งนั้น ด้านทั้งนั้นมันบ่เกิดว่าสิเอา ผักอย่างอื่นมาแซมใส่มันสิเป็นยังไงพี่น้อง สิหดไหวบ่ เนี่ยสิหดได้บ่เนี่ย แต้มแล้วก็สิหดได้บ่นี่พี่น้อง อืม มันนี่ติดเบิดแล้วนี่ ติดเบิดฟื้นโตเบิดแล้วพี่น้อง ฟื้นโตเบิดแล้ว อันนี้ก็ถึง สลัดม่วงถึงอันผักชีจีนเกิดมาเนิดมานึ่ง ถึงอัน ถั่วลันเตากำลังสีเท้าเครือสิได้หาไม้มาซัก ข้างให้เขาได้บ่นี่พี่น้องหาไม้มาซักข้างให้เขา อันนี้กับบักแตงกับ ผักชีจีน บักแตงนี่คือสิติดคือสิได้อยู่ดอกสองสามต้นแล้วบักผักชีจีนขึ้นมาแซมอันนี้พี่น้อง ที่แรกยายบนว่ามันมันสิบ่เกิด ไปหาซื้อเม็ดมันบ่ได้ได้ตั้งแต่ผักซี่ ผักซี่ฝรั่งผักซี่ลาวฝรั่งมา เลยเอามาหว่านไว้มันปัดเกิด อันนี้ของเก่าพี่น้องอันนี้มันเป็นเม็ดเก่าแต่หลายปีแล้ว ของปีกายปีก่อนนี่บนห่อใบว่านบ่เบิดปีกายนี่ว่ามันมันสิบ่เกิด อันนี้เอาไปห่อ มัก แช่น้ำสักก่อนจะค่อยเอามาหว่านมันก็เลยเกิดพี่น้อง อันนี้ผักซี่ ผักซี่ลาวฝรั่ง <laughs> ผักซี่ลาวฝรั่งเป็นอย่างคือญี่ปุ่นคือเอิ้นผักซี่ลาวฝรั่งมาติ มันใบมันบ่คือใบผักซี่เฮาปานใดพี่น้องเม็ดมันก็บ่คือปานใด ยายบนก็เลยเอิ้นผักซี่ลาวฝรั่ง กำลังสิแตกแยม อีกสองเดือนสิได้กินบ่ยายบนสิเมื่อบ้านก่อนบ่พี่น้อง โอ้ยเนาะ อันนี้ก็บัก อันนี้เดลิทพี่น้องเดลิทเดลิทเดลิทหัวแดงๆติดแล้ว หอม หอมก็ได้กินแล้ว นี่ก็ สลัดม่วง มันหลายแล้วพี่น้องจักสิเอาไปใส่บัดนี้เบี้ยมันยั่งอยู่จักสิเอาไปใส่ อันนี้ยายบนเอา แครอทมา มาดำไว้มาแซมไว้พี่น้องพอบอกเพแว่อยู่นี่ ติดอยู่ดอกแต่ว่ามันสีใหญ่ซ่า ผู้ละยายบนเมื่อบานแล้วผู้ละจังสิได้กิน พอใหญ่แล้วก็สิเอาให้กระต่ายตัว มื้อนี้ก็มันฝรั่งได้นี่พี่น้องแม่นเบิดเด้นี่มันฝรั่งพอใหญ่แตกกอผู้อยู่พี่นี่อยู่ นี่ สิเดียวตะแกรงออกเพราะว่ามันสิทังขึ้นเด้ ตะแกรงมันต่ำแล้ว มันเกิดมาสูงแล้วบัดนี้ เสียงเขาเจ้าตัดใหม่ เอานี่ขึ้นก้อนสิหดน้ำ หาหดผักหดหยังเราก็จะขึ้นบ้านถึงตัวปะนี่ พี่น้องสามโมงแรงแล้ว สามโมงกว่าแล้วตอนนี้ โอ้ยยายบนก็เหยียบตั้งแต่หน่วยบัก <laughs> ยายบนก็เหยียบแต่หน่วยอัน บักสตรอเบอรี่ ยายบนเหยียบหน่วยมันระเบิงพี่น้องหน่วยมัน กำลังสิตรงกำลังสี่เหลี่ยม หดน้ำให้เขาจักอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้กินตัว คุณอยู่ฟัง ฟังทั้งพุ่นโดกโดกฟังข้างนอกพี่น้อง ฟังข้างนอกหน่วยใหญ่ๆอุ่นตุนอินติน ดกอุ่นตุนอินตินอยู่พี่น้องเลย นี่ก่อนสิหดให้เขาก่อน พอใหญ่มาแล้วสิบ่ได้มาหดเนาะสิบ่ได้ แล้วสิได้เซาเมยพักพงพักผ่อนแล้ว อืมที่หน่วยนี่เริ่มแดงแล้วพี่น้อง นี่นี่แดงแล้วเริ่มแดงแล้ว ปาด ดกตัวละ เอาหดน้ำกันเด้อพี่น้องบัดนี้หดน้ำต้นไม้ดอกไม้ หดหญ้าหดเป็นผักก่อน หดผักหดหญ้าก่อนบัดนี้เอ้ย อืม เอ้ยพี่น้องเลยเบิ่ง ดกลากลากอยู่ งามงามงาม